มาค่ะ สิพามาชมคนหล่อเฮ็ดงาน อ้ายฮัก อ้ายแพง อ้ายผู้กกผู้เขา กำลังต่อท่อ วันที่ 13 เดือน 12 ปี 67 กำลังสิต่อท่อเฮ็ดระบบน้ำหยด สายน้ำหยดกะเอาไปเรียงไว้แล้ว แถวละสาย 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 เรียงไว้แล้ว แถวละหนึ่งสาย หนึ่งสาย มีจักแถวนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแถว มีแปดแถว แปดแถว มีอยู่แปดแถว เอาแล้ว เริ่มแล้ว บัดทีนี้เดี๋ยวก็สิงาม ปล่อยน้ำลงไป บ่ตายแล้ว กำลังงามต้นกล้วย ถ้าได้น้ำก็อยู่รอด ปลอดภัย ต่อเข้าไป อ้ายของจะไปซื้อมา เพิ่นก็เฮ็ดอยู่ผู้เดียว เพิ่นป้องแป้งป้องแป้งอยู่ผู้เดียว ม่วนขนความคิดเพิ่นแล้วเพิ่นก็ออกไปซื้อผู้เดียวเพิ่น ต่อมาทางพี้ เฮ้ย ยาวลงไป เปิดก็เปิดได้ให้น้ำมันไหลลงไป จั่งมาถ่ากันเบิ่งว่าน้ำมันสิพอใช้บ่ ว่างก็ไดขึ้นไว้เนาะ ไดใส่โอ่งขึ้นไว้ นี่จะเบิ่งกล้วยทดลองนี่ กำลังงามกล้วยไข่ ก็พอไว้ตัดไปบ่มได้แล้ว หาได้ตัดอยู่ เอาไว้ก่อน แก่คักแล้ว ฮะ คักบ่บัดนี้ นี่แท็งน้ำข่อย <laughs> บ่ยกเลยเหรอ เอาตั้งไว้จั่งซี้เลยบ่ ฮะ แท็งน้ำบ่ยกบ่ ไว้จั่งซี้เลย
วิศวกะแล้ว
เออ กะแล้ว
วิศวกะแล้ว
เออ วิศวกะ บ่แม่นก่อนี่วิศวกะเรียบร้อยแล้ว ว่าเทิงนี้มันสูง สูงกว่าตารางพุ้น ประมาณเกือบเมตรพุ้นละไป ก็เลยบ่ตั้งแท่งตั้งเทิงละเนี่ย ใส่กงใส่กอกแล้วก็ปล่อยยาวออกไปเลย ตามสายเลย ก็สิอุดมสมบูรณ์ ก็สิเขียวขจีบัดนี้ บักหุ่งมะละกอแขกดำเลยนี่ งามว่ะ กำลังออกหน่วย ออกหน่วยได้กินสงกรานต์เด้อบัดนี้นี่ อันต้นนี่ ทันได้กินสงกรานต์ ออกหน่วย
เป้าหมายคือเฮ็ดให้มันเขียวขจี
เป้าหมายคือให้มันเขียวขจีไว้ก่อน อันใดบ่กินก็จั่งตัดถิ่ม อันใดกินก็เก็บไว้ อันใดบ่กินก็ตัดถิ่ม
เดี๋ยวนี้มันบ่เขียว
อันนี้ก็เอาไปโพด เถียงนา โพดป่าข้างบ้าน ไปอยู่บ่
บ่ได้นั่นทองเลย บ่เอาทองให้เก็บเลย สองเช้าแล้ว บ่มีทองให้เก็บเลย
ว่าแกงอันนั้นส้มๆ มาได้หันแกงปลาแบบส้มๆ ให้ได้เลย
เป็นจังซี่ต้องนั่นเด้นี่ เอาไปเสี่ยงไว้ไสบ่ ไปเสี่ยงไว้มุมใดทองอะ เอาทองไปซ่อนไว้ตรงไหน
กินข้าวแล้วบ่ ไก่สัก
เห็นแล้ว
นะ
กินแล้วครับตัว เดี๋ยวครับตัว โอ้ หม้อหกไหม
เอกคอมพิวเตอร์หรือเพิ่น
คอมพิวเตอร์ ตัวเฮ็ดบ่เป็นแล้ว
<laughs> เอกคอมพิวเตอร์ ว่าเฮ็ดบ่เป็น ไปเรียนคอมพิวเตอร์มาได้สมัยค่ะ ปั้นหำตากผู้สาวหลาย ทั้งอ้ายทั้งน้อง
นี่จะเสียเด้อ
ซุมื้อนี้
คนหูคนหู
เบิดแล้ว <laughs> ซุมื้อเว้าถึงแต่เก่า ซุมื้อเบิดแล้ว เบิดแล้ว นั่งเล่นนั่งหัวกันแล้ว มานั่งคุยกัน อาจสิเจาะท่อบ่ เจาะท่อบ่ อันนี้อ้ายก็สิเจาะท่อบัดนี้ บ่ได้ซื้อ บ่เฮ็ดสามทางกันบ่
สามทางหยัง
สามทางปิดแหม ปิดขนาดมันหลายทาง ทางนี้ ทางนี้ได้แล้วก็ปิดวาล์วทางนี้
ก็ปิดหัวมันนั่นดิ นึกออกบ่ ปิดหัวไหม
แต่ซุมนี่มันสิอยู่จั่งใดนี่ โอ้ นี่บ่
โอ้ย ซุมเลียนสูงๆ นี่มันคือปึกแต่ว่า
เออ เพิ่นซื้อมาอันนี้มา บ่เห็นอันนี้เนาะ
นี่ดิ เออ แต่ว่าปิดตัวนี้ไว้ มันปิด
เออ เมื่อกี้บ่เห็นตัวนี้ ก็เลยงงอยู่ ว่าสิเฮ็ดจั่งใดซั่นดอก บ่ฮู้ว่าซื้อตัวนี้มาเนาะ ตัวอันสวิตช์เปิดปิดมันนี่ เปิด อันบ่ใช้ก็คือปิดวาล์วอันนี้ไว้
ปิดไว้
เออ
เฮาอยากให้มันมาแต่ฝั่งพี้ เฮาก็ไปไล่ปิดฝั่งโน้น
เออ เมื่อกี้บ่เห็นตัวนี้ ก็เลยถามซั่นดอก บ่ซื้ออันตัววาล์วมา
นายอธิบายให้ ป.4 ฟัง
<laughs>
นายปอซีฟังลำเด้
บ่ได้ก็ฟังได้เบิดหั้นล่ะ เราไม่รู้เราก็ต้องถาม
ตรงใด ตรงนี้บ่ มันต้องห่างบ่ ห่างเนาะ นี่เนาะ
อือฮะ
เด้
เอาก๊อกใส่แบบ
มีลูกยางเด้ ลูกยางมาใส่จังซี่
มันสิเป็นตัวล็อกระหว่างอันท่อกับอันก๊อก
ยัดเข้าไป
ยัดเข้าไปให้มันสุดๆ บีบใส่อันล็อกปึ๊บ
เห็นว่า
มันมัดใส่อันต้นยูคาไว้ไหม ไปปลดออกก่อน
เอาออกบ่
มันมัดใส่ไว้สุเส้นนะคะ
ดึงไอ้เขามา เขาขอบมันจะได้มั้ง
เดี๋ยว ไหว ใจเย็นๆ มัดไปอันใส่ต้นยูคาไว้ ได้บ่ ได้ไป ได้แล้วบ่ ละปลายบ่แม่นอยู่นี่ซ้ำพุ้น ปลายอยู่พุ้น อยู่ต้นยูคาพุ้น <laughs> ปลายเส้นนี่ เพราะว่าสิเฮ็ดลงมา เดี๋ยวเอาต้นไม้มาปลูกกัน คะน้าหม่องนี่ ให้มันมีอันแนวเกาะยึดหน้าดิน บ่ให้เวลาน้ำมาแต่ทางเทิงในบ้านไหลรวดลงมาสิ บ่ให้คะน้ามันพัง ขนาดเฮ็ดบักใหญ่เด้นี่ รถอีแตนแล่นได้ ใหญ่อยู่เด้นี่ รถไถแล่นได้ พุ้น สายฮอดต้นยูคาพุ้น เอามาหดต้นนำ แล้วก็สิเอาดอกต้นไม้มาปลูก ให้มันเขียวขจี เขียวชอุ่มไปเลย อ่ะ แล้งปานใดเฮาก็สิมีต้นไม้เขียวๆ ได้เบิ่งแล้วบัดทีนี้ ได้บ่ ดึงไป เพราะว่ามันมัดไว้ตึง มันอันตึงสายพอดีพอดี มันก็เลยอันนั่น มันมัดก็บ่ตรงแถวเด้ เพิ่นก็ได้ มัดก็ได้ พี้ แถวมันอยู่พี้ ไปมัดพุ้น <laughs> จ้างเด็กว่างงานมาเฮ็ดให้เป็นจั่งซี้ล่ะ แกะ เฮาก็สิเอามามัดพี้ เพราะว่าคันบ่มัดมันนั่น มันหลุด นี่ มัดไว้ก่อน ก็สิดึงไปง่าย มันดึงขึ้นไป ฮ้อน แกะออกเลย ซะเป็นหยัง เป็นจั่งใด มันตัดแบบพอดีพอดีเลยนะ แกะโลดเนาะ ให้มันดึงขึ้นไป บัดยามปล่อยน้ำมา เฮาจั่งมาดึงมาใหม่ ใส่ล่ะ ต้นมันอยู่ไส มันก็สิเอิ้นมาใส่เฮาอีกคือเก่า มันอยู่ไกลเนาะ นี่ เอามาที่ต้นยูคาไว้ มาจั่งใดล่ะอันนี้ จักแกอยู่ไสได้ มือข่อยก็ได้ ตาข่อยกับมือบ่ประสานงานกัน <laughs> แกไว้โลด มันตึง มันตึงสุอันแหละ แกะมือเดียวซ้ำ เราจะมีบ้านที่เขียวขจี เราจะทำโคกหนองนาโมเดล กำลังอยู่ในจุดเริ่มต้นเลยจ้าตอนนี้ กำลังอยู่ในจุดเริ่มต้น เริ่มต้นเฮ็ด เริ่มต้นทำกับอ้าย งองแงงงองแงง แต่ว่าส่วนมากอ้ายเฮ็ด ส่วนมากอ้ายเฮ็ด เออ ไปจั่งใดวะ สายมัน มันลากไปจั่งใดวะ ลากมาทางนี้บ่ บ่ นี่ เอามันตรงแถวนี่ ตาลายแหน่จักหน่อย ข่อยก็ลายตาคือกัน ข่อยเฮ็ดเอง ข่อยก็ลายตาเอง ดึงสายมา โอ้ แดดฮ้อนเด้อนี่ ตอนบ่ายโมง หาแนวเฮ็ดกับอ้ายไปจั่งซั้นล่ะ มีกันอยู่สามองค์ชายกับหนึ่งองค์หญิง กันงองแงงงองแงงเนี่ยอ้ายน้อง ฮ้อนฮ้อน แดดฮ้อน โอ้ หมาไปคาบแพมเพิร์สมา อึดแนวคาบบ่ มาคาบแพมเพิร์สขี้มาแทะกินให้เลี้ยงเขาอยู่ว่ะ โอ้ บ่ไหว บ่ไหว มานี่เด้อ ตำแจ่วแซ่บๆ กินเมี่ยงบักถั่วแห่ เจ้าตำจั่งใดวะ ใส่ข่าบ่ กำลังพอดีกินเลยนี่ นี่ โอ้ บ่มีหนอนเจาะนำ ถั่วแห่ ดกตะนาย โอ้ งาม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  ฮ้อน เข้าฮ่มก่อน แดดฮ้อน แสบหน้า ใส่หมวกมา ฮะ
นี่เอาพุ่นเลยบ่
พี้แล้ว พี้เห็นมันก็มีเดี๋ยวข่าคือตะเคิงตะไคร้ มันยาวอยู่ มันฝุ่น มันดึ มันตัดเผื่ออยู่ ยาว
แม่นบ่
แม่น
ตัวพุ่นบ่
เอานี่ล่ะ เส้นอยู่นี่เนาะ สิไปเบี้ยวไปเฮ็ดหยัง เออ สิไปเบี้ยว <laughs> เบี้ยวไปเฮ็ดหยัง บ่ต้องเบี้ยวดอก นั่นแหละ เออ
พอบ่ล่ะ
พอ มันยาว พูดมันฮอดต้นยูคา มันตัดเผื่ออยู่ โอ้ย ฮ้อน พอสุดเส้นเลย เกินด้วยซ้ำ ฮ้อน ฮ้อน โอ๊ย
1,000 เมตร
โอ้ย
1,000 เมตร คิดว่าสิบ่พอ
แล้วก็
นึกว่าเนื้อที่กับของหลายวะ
เบี้ยบักหุ่งข่อยกำลังขึ้นนี่ ข่อยบอกอ้ายข่อยอยู่ อย่าเหยียบของข่อยเด้อ
ตัวนี้ไง
เป็นหยัง
คือบ่ได้นำหมู่
บ่ได้แล้ว มันบ่ตรง บ่ตรงคลองเนาะ ต้นกล้วยมาทีหลังมันเนาะ ต้นอินทผลัม อินทผลัม อินทผลัม มันมา ต้นกล้วยมาหลังมันเนาะ อันนี้ก็ข่าใหญ่
จังเจาะใส่
เออ นี่ข่าใหญ่ อันนี้ อันนี้ก็ข่าใหญ่ เดี๋ยวได้น้ำ เดี๋ยวสิไปขยายไว้ สิลงไปขยาย เหน็บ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 ไว้ คันได้มันได้น้ำ จั่งได้กิน
เหน็บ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 ไว้ ฝันนี่ ฝันว่าได้ไป อักอยู่ในห้องเซ้ย
ฝันอยู่ กำลังฝัน
กำลังฝัน
เออ กำลังฝัน แต่ว่าบ่ดอก ก็มันมีน้ำ มันก็เฮ็ดได้ แม่นบ่ล่ะ คันมันซุ่มอ่ะ เฮาก็เฮ็ดได้ เฮ็ดแล้วบ่มีน้ำให้ต้องมานั่งตักหดนี่ก็คิดหนักอย่างหนัก หนักเลยแหล้ว แต่หดอยู่นำข้างบ้านก็ยังเมื่อยอยู่
คิดได้จังไดเนาะ ซุมคิดนี่เนาะ คิดไอ้วิธีนี่เนาะ
แต่อัน เอาถาเรายังเฮ็ดได้เนาะ ปลูกเต็มอันนั้นอยู่ เต็มเฮือนเต็มซานอยู่ อันนี้รอบต่อไปก็ขุดบ่อเอาโตะผักตบมาลง ขุดบ่อแล้วเอาผัก บ่แม่นเอาผักอันกันจองมาลง กันจองมาลงแล้วก็เอาปลาดุกมาปล่อย เฮ็ดบ่อเลี้ยงปลาดุกจักหน่อย ง่ายๆ โอ้ย บักหุ่งกำลัง เบี้ยบักหุ่งกำลังขึ้น กำลังงาม น่าจะเบิ่งใบเตยข่อยงามแท้ ใบเตยอย่างสวย บักหุ่งข่อยใกล้แล้วหน่อยนี่ อย่ามาลักของข่อยเด้อ ผู้ใดก็ได้ ข่อยเล็งไว้อยู่ อย่ามาลักของกันนะ ขาก็งามงาม เขียว มันก็ตัดหย่อนไปกินนี่ งามงามงาม ไป เท่านี้ก่อน